ทำนายฝันเลขเด็ดหมวดสัตว์ตามตำราโบราณ การทำนายฝันเลขเด็ดหมวดสัตว์ตามตำราโบราณนี้ เป็นการทำนายฝันเลขเด็ดจากสัตว์เล็ก และสัตว์ใหญ่ ๆ ที่อาจแตกต่างกับตำราอื่นๆ โดยบางตำรากล่าวว่า หากฝันถึงสัตว์ชนิดใดให้นำพยัญชนะตัวแรกของสัตว์ชนิดนั้น มาตีเป็นเลขแต่ตำราโบราณการทำนายฝันเลขเด็ดในหมวดสัตว์นี้ สามารถตีเลขเด็ดจากการฝันเห็นสัตว์ต่างๆ ได้ ดังนี้คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 9 0 3 ถ้าฝันเห็นไก่ทำนายว่ามีเกณฑ์ จะได้รับโชคทางการเงิน หรือจะมีคนนำโชคลาภมาให้และอาจจะมีลาภลอยเกิดขึ้นกับตัวเองได้คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 5 9 6 4 ถ้าฝันเห็นงูทำนายว่า หากเป็นคนโสดมีเกณฑ์ จะได้พบรักแบบกระทันหัน และหากเป็นคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะมีบุตรได้คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 17 149 ถ้าฝันเห็นจิ้งจกหรือตุ๊กแกทำนายว่าจะมีลาภจากการเสี่ยงโชค หากเป็นในเรื่องของงาน จะได้รับข่าวดีจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 7 1 ถ้าฝันเห็นช้างทำนายว่ามีเกณฑ์ ที่จะได้รับโชคจากการเดินทางอาจได้รับโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 6 8 3 ถ้าฝันเห็นตะขาบทำนายว่าจะมีเพศตรงข้าม เข้ามาทำความรู้จักหรือทำความสนิทสนมในเชิงชู้สาว คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 5 2 8 0 ถ้าฝันเห็นเต่าทำนายว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคจากสัตว์สี่เท้าหรือสัตว์สองเท้า คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 2 8 1 ถ้าฝันเห็นปลาทำนายว่าจะมีข่าวดี จากการทำงานและอาจได้รับของที่ถูกใจหรือเฝ้ารอมานาน คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 8 6 4 ถ้าฝันเห็นนกทำนายว่า จะได้รับโชคจากสัตว์สี่เท้า หรือสัตว์สองเท้า และอาจจะมีโชคทางด้านการงานอีกด้วย คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 4 6 ถ้าฝันเห็นปูทำนายว่า อาจจะได้รับโชคลาภมาแบบไม่คาดฝัน และอาจได้รับข่าวดีจากเพื่อนฝูง คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 7 8 6 3 ถ้าฝันเห็นแมงมุมทำนายว่า ต้องระวังในเรื่องของการถูกคดโกง หากในฝันเป็นแมงมุมขี่ซ้อนกันหลายระยะไตทำนายว่าฝันจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีและศัตรูจะเปลี่ยนเป็นมิตร คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 4 9 1 ถ้าฝันเห็นแมวดำทำนายว่าในช่วงนี้จะมีเคราะห์ครั้งใหญ่ และจะมีเรื่องทำให้ต้องอับอายเป็นสองเท่าจากปกติ คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 0 8 5 7 ถ้าฝันเห็นเสือทำนายว่าเพศตรงข้าม จะนำโชคลาภมาให้และจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานแต่หากในความฝันฆ่าเสือตายทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดโศก คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 2 5 8 ถ้าฝันเห็นสุนัขทำนายว่า หากในความฝันคุณถูกหมากัด ให้คุณระวังคนใกล้ชิดนำปัญหาถูกมาให้และหากในฝันหมาเลียแข้งเลียขาทำนายว่าศัตรูจะเปลี่ยนเป็นมิตร คำทำนายฝันเลขเด็ดคือเลข 8 0 2 ถ้าฝันเห็นลิงทำนายว่า หากเป็นคนมีคู่มีเกณฑ์ที่คนรักจะนอกใจหรือนำความทุกข์ใจมาให้